นี่คือสมุดบันทึกของนายคมที่เอาไว้จด เวลาส่งของให้ใครแล้วบ้าง
มีอะไรหรือเปล่าครับสารวัตร ถ้าสารวัตรจะถามผมเรื่องยาเสพติดหรือว่าเรื่องผู้หญิงที่ในคมไปส่งให้ใครบ้างเนี่ย ผมคงให้ข้อมูลอะไรสารวัตรไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องห่วงค่ะ เราไม่ได้อยากรู้เรื่องนั้น ที่ที่ฉันอยากรู้ก็คือ ทำไมลายมือนายคมถึงไม่เหมือนกัน
<laughs> เอาจริงๆนะครับสารวัตร ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละสารวัตร สารวัตรก็รู้ว่าผมมีลูกความตั้งเท่าไหร่ ผมจะไปจำได้ยังไงว่าใครลายมือแบบไหน
เหรอคะ ดิฉันคิดว่าคนที่เรียนด้วยกันตั้งแต่เด็กจะจำลายมือกันได้ซะอีก พอดีว่าฉันเข้าไปเช็คประวัติของนายคมแล้วก็ไปเจอชื่อคุณ ก็เลยรู้ว่าคุณสองคนเรียนที่เดียวกัน
โอ้ย
จ่า
โทษครับหมวด
สารวัตรจับนายโอฬารมาเหรอ
ครับตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวหมวด จะเข้าไปหาสารวัตรเหรอครับ
อ๋อครับ พอดีผมมีเรื่องของนายโอฬารที่สารวัตรต้องรู้นะครับ
งั้นผมฝากเอกสารส่วนกลางนี้ให้สารวัตรด้วยครับ
ตกลงยังไงคะ คุณโอลานกับนายคมเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเลยสารวัตร
มันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ดิฉันถามเพื่อต้องการให้แน่ใจ ก่อนที่จะขอตัวอย่าง DNA จากคุณโอลาน
DNA สารวัตรจะตรวจ DNA ผมด้วยเหรอครับ
พวกเราคิดว่า คุณโอลานมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมศิรินยาค่ะ
ขออนุญาตครับสารวัตร
ว่าไงหมวด
มีคำสั่งจากส่วนกลางครับ ส่วนกลางอยากให้สารวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ตอนนี้ครับ
BugAboo อินเตอร์